เอ่ยเวียนซ้าย ย้ายขวา เอ่ยมหา สวัสดิ์ พูนพิพัฒน์เอ่ย บุญญา สามรอบบน โอ้
เอยเจริญศรีสิริ โภ มา เอยน้อมมงคล บันดาลดล เงยสุขเกษม เปรมปรีดา
บัดนี้แว่นเทียนทั้งสามแว่นได้เวียนมาจบครบกันทั้งสามรอบแล้ว ลำดับต่อไปท่านโหรา จะทำการปัดเป่าควนเทียนให้กับเจ้านาคเดี๋ยวให้นาคเตรียมอ้าปากรับควนเทียนด้วยนะคะ หมอจะทำการโห่สามลานะคะให้ญาติในที่นี้ช่วยกันรับโห่เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเจ้านาคด้วยนะคะ